ไหนอ่ะ นั่น ไอ้แกชื่ออะไรนะ
เจอในเจอในกระเป๋าเลย
เอ้ย
พี่พี่ตั้งครับ
ครับ
อันนี้อะไรพี่
ชื่ออะไรนะ ป้อมครับผม พี่ป้อม
เจอในกระเป๋าเนี่ยคืออะไรพี่
มาดูมาดูเจ้าหน้าที่หน่อยดูหน่อย
นี่คืออะไร
โอ้โห
คืออะไรครับ
น่าจะใช่แล้วมั้งผมลืมไปอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาดูเอามา
ไม่ไม่ไม่พี่ ของพี่หรือเปล่า
เอามาจากไหนพี่แกชี้ก่อน
นี่ เอามาจากในนี้
เอามาจากไหนนี่ครับ
โอเคใจดีนะอ่าถ่ายรูปไว้ก่อน
พอได้พอได้กลิ่นพี่
ถ่ายรูปไว้ก่อน
ผมบอกให้พี่ยืนดูเจ้าหน้าที่เขาค้น
ลืมจริงลืมจริงลืม
ลืมอ่ะ หมายถึงว่าพี่ก็ยอมรับว่าเป็นของพี่
คืออะไรพี่
แต่ว่าเดี๋ยว
บอกนิดเปล่า
เดี๋ยวให้เจ้าที่เปิดดูนะมันคืออะไรนะอ่าพี่ไปนะ
อ่า
ยากเลย
พี่เพียงอะไรทิ้งเนี่ย
เออเครื่องอะไรพี่
ฉี่ครับผมฉี่ผมฉี่ผมฉี่
เยี่ยมนะ
ทิ้งข้างในพี่
เดี๋ยวพี่มาดูนะหมอต้อมเชิญครับ อะไรพี่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลย
เอ
ดูก่อนดูมัน
อ มาพี่มาชี้มา
ผมว่าพี่ต้องเรียกผู้หญิงมาแล้วล่ะ ผมขอโทษนะพี่ แต่แต่แต่
มองมองกล้องครับ
แต่แต่ผมไม่ได้กลิ่นกันผมไม่ได้บอกน้อง
เอ้ยถ่ายพี่ถ่ายวีโออยู่
เอาเอาเอาเป็นว่าพี่จำไม่ได้อ่ะ
เย็นนี่เย็นนี่ของเก่าไม่เป็นไรหรอก